ตอนนี้อาจารย์กลับมาแกะกลับมาแกะของเล่นนะครับ
โอเคครับ ไหนได้ของเล่นอะไรชูให้ดูหน่อยสิคะ ไหนหันอะแกนหันของเล่นมาให้ดูหน่อย มันคืออะไรคะ
เล่นนะเช้า
โอ้ของแกนเป็นอะไรคะ มานี่นานี่แกะให้ค่ะ โอเค อาโต้เอาแกนกินอะไรคะ
แกเนี่ย
กินเยลลี่เหรอคะ มันคืออะไร อ่า อันนี้ของออแกนค่ะ อ๋อ มันคือ ที่ปั๊มใส่กระดาษนะคะ ปั๊มรูปต่างๆใส่ในกระดาษค่ะ เดี๋ยวเอากระดาษมาให้นะคะ
แล้วเขากันเป็นสีไหนนั่นเนี่ยเนี่ย
ครับ ไหนทำยังไงครับ เอาเจ้าเอาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เอาอีกฝั่งเอาด้านนี้ เอาด้านขาวๆ นี่ แล้วก็จิ้มเลยค่ะ โอ้โห สวยจัง เอาแกน เอาแกนทำตรงนี้ค่ะ
อันนี้เนี่ย
โอ้ สวยมากเลย เอาแกนนี่ค่ะ เอาแกน นี่นะคะ เอาแกนแล้วก็จิ้มลงไป กดกดลงไป นี่ โอ้ ออโต้ทำสวยมากเลยค่ะ ออโต้เอารูปไดโนเสาร์บ้าง
แต่
โอ้ สวยมากค่ะ
อันนี้ว่า
ค่ะ อาแกนทำรูปอะไร อาแกนทำผีเสื้อ โอ้
โอ้โหนะ
โอ้โห
อันนี้ ให้เฮลาครับ
พี่โจ้ทำรูปอะไร
อันนี้ ให้เฮลาครับ
หืม
ให้เฮลาครับ
ไดโนเสาร์เหรอครับ
ไดโนเสาร์ให้เฮลาครับ
ไทรเทราคอปชื่อมันเหรอ โอ้ อาแกนทำค่ะ อาแกนทำรูปอะไรเอารูปดาวไหมนี่รูปดาว
อันนี้ว่าเนี่ย ให้เฮลาฮอปมันหัว
โอ้ ครับ
ให้เฮลาฮอป
สนุกไหมครับ
สนุกไง
ชอบไหมครับ
ชอบ
ขอบคุณของเล่นจากพ่อบอลกับแม่แพนด้วยนะครับ
อันนี้
จ้ะรูปดาว
ไอ้ป้า อืม อืม
ผีเสื้อครับ
เสื้อ
อาแกนสนุกไหมคะ
สนุก
ชอบไหมคะ
ชอบ
พี่โตชอบไหมคะ
ชอบครับ จะเอาเอาอะไรก็จะเอา
อย่าแย่งกันค่ะ
เนื้อตัว ตา
แกนจิ้มเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่ง เอาสีขาวลง พี่โตบอกน้องหน่อยครับ
เอาสีขาวลง อันนี้ให้เฮลาครับอีกแล้ว
ครับ
นี่นี่นี่เย็นเดียว
วายเจนเลือดออกค่ะ
เอตัวเลือดออก
ครับ
ต่อต่อไปเรามาติดสติกเกอร์กันครับ
สติกเกอร์กันนะครับ โอเค เอารูปไหนครับ
เอาลูกนี้ เอาลูกมีเมีย
หืม เอาแกนเอารูปไหน เอาแกนเอาไหนคะ
นี่ของรถ เอาไหนนี่ของรถค่ะ
มานะหนิงตัดให้ค่ะ อ่า ออโต้ได้รูปไหนคะ
ให้ลูกนี้
เอาแกนได้รูปไหนคะ เอาแกนหันมา โอเค เดี๋ยวเรามาติดกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาติดกันเลยนะครับ
ทำกันเลยค่ะ เอาแกนทำตามพี่โต้เลย ใช่ เอาน้ำใส่นะคะ ทำอย่างนั้นแหละ เอาแกนทำได้ไหม พี่โต้ช่วยน้องหน่อย จ้ะ พี่โต้พอแล้วค่ะ พี่โต้กดไว้ตรงอย่างนี้ กดไว้ ไหนเอาแกน ชุบ พอแล้ว เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่ง เราค่อยมาแกะกันนะคะ
แกะ นี่ก็
ได้หรือยัง แกะออกดูค่ะ อี พี่โต้ได้แล้ว ไหน โอ้ เท่มากเลย โอ้ พี่โต้ชอบไหมครับ อาแกนชอบไหมคะ
ก็
อาแกน อาแกนอย่าไปจับนะ ให้มันแห้งก่อน
โอเคครับ
วันนี้ออโต้ออแกนขอลาไปก่อนนะคะ
วันนี้ก็ขอขอลาไปก่อนนะครับวันนี้
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ออแกนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย อย่าลืมตัวใจตัวแต่ตัวตาปลาใจให้จ้องเอาจ้องอุเดนว่าเป็นอะไรกันได้ตาตากันขึ้นได้ได้ทำไมมา